สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืน episode ที่ 62 เมืองเปิดแล้ว หุ้น SISB ว่าไง จบในคลิปเดียวครับ 26 มิถุนายน 2565 มั่งคั่งอย่างยั่งยืน YouTube Channel Facebook มั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำวิดีโอด้วยครับ วันนี้เป็นตอนที่ 62 เมืองเปิดแล้วครับ หุ้น SISB ว่าอย่างไง ก่อนที่จะดูเนื้อหาของวิดีโอนะครับ ขอเน้นย้ำว่าวิดีโอชุดนี้เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือชี้นำใดๆทั้งสิ้น ผู้ฟังต้องกลับไปทบทวนข้อมูลกันเองนะครับผม มีคำถามมีข้อสงสัยฝากในคอมเมนต์ได้เลยครับ หัวข้อประจำวันนี้ครับ มารู้จักบริษัทกันนะครับผม อะไรคือหุ้น SISB หัวข้อที่ 2 คือราคาตอนนี้เป็นอย่างไร และนักวิเคราะห์ว่าอย่างไรบ้างครับผม มาดูหัวข้อแรกกันครับ มารู้จักบริษัทกัน SISB นะครับ เป็นชื่อของหุ้นโรงเรียน International School นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ใช้หลักสูตรสิงคโปร์นะครับ ซึ่งที่รับรู้กันเรื่องของตัวคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับผม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมีการใช้เรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เรื่องของภาษาจีนนะครับผม เขาบอกว่า School Vision เนี่ย Every student will aspire to be a scholar, a leader and a global citizen นะครับ ส่วน School Mission ก็คือ to be a world-class school that provides a student with holistic education to make the world a better place SISB นะครับ Singapore International School Bangkok นี่คือเรื่องของ SISB นะครับผม เขาบอกว่าเขามีตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 5 campus นะครับ นักเรียน 2,600 กว่าคนนะครับ แล้วก็ได้สกอร์ที่สกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับผม เรามารู้จักบริษัทมากขึ้นนะครับ โดยดูเรื่องของตัวข้อมูลของ Update นะครับ ที่บริษัทมาออกมานะครับ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนนะครับผมไตรมาส 1 performance มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ SISB ก็เรื่องแรกเขาก็เล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ย structure ของเขาก็คือ founder ถือหุ้นอยู่ 69.8%นะครับ แล้วก็ public เนี่ยนะครับ 30.2% free float ของหุ้นตัวนี้คือ 21.6%นะครับ outstanding share ก็คือ 940 ล้านหุ้นนะครับผม มีอยู่ทั้งหมดก็คือมีสาขาแรกคือ PU License ก็คือประชาอุทิศนะครับ อันที่ 2 SV ก็คือเรียกว่าสุวรรณภูมินะครับ สาขาที่ 3 ก็คือเรื่องของตัว R ธนบุรีนะครับผม ส่วนเรื่องของตัว ที่ 4 เนี่ยเป็นของเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ก็คือเป็น SISB กับ c ีรีเนี่ยเขาจะว่าเขาหุ้นกันนะครับ 50%เนาะถืออยู่ 50%นะครับผม แล้วก็เรื่องที่ต่อมาคือ under development เนี่ยก็คือที่นนทบุรีนะครับ น่าจะเปิดปี 2023 นะครับ ปีหน้าเนาะแล้วก็ที่ระยองเหมือนกันเปิดปี 2023 นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ถ้าเกิดดูตอนปัจจุบันเนี่ยอยากจะไฮไลท์จริงๆก็คือ ไตรมาส 1นะครับ มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 2,622 ท่านนะฮะ 2,622 ท่านนะครับผม เข้าตลาดหุ้นเมื่อปี 2018 นะครับ ก็เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย ชัดเจนก็คือเขา นักเรียนเขาเนี่ย นะครับเขา CAGR คือต้องขึ้น 11.8%นะครับเขามีตั้งเป้าหมาย 2026 เนี่ย น่าจะมีนักเรียนถึง 4,250 ท่านนะครับ จากปัจจุบันอยู่ที่ 2,600 เนาะนะครับผมแล้วก็รายได้เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 1,071 ล้านบาทนะครับเขาคิดว่ารายได้จะโตไปที่ 2,155 ล้านบาทนะครับผมนี่คือที่เขา forecast สำหรับรายได้แต่ละปีของหุ้น SISB เพิ่มขึ้นมาเท่าหนึ่งนะครับ แต่เน้นย้ำนะครับ ถ้าดูจากกราฟเนี่ย ก็ เดือนมีนาคมไตรมาส 1เขาไม่ได้ใส่มาแต่จากหน้าเมื่อกี้คือมี 2,622 ท่านนะครับ นักเรียนก็ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ 2,628 ท่านนิดนึงเนาะก็คงเรื่องของโควิดนะครับ แต่ตอนนี้กำลัง ramp up กลับขึ้นมาสนับสนุนนักเรียนที่มีอยู่ นะครับเขาบอกว่าโอกาสเติบโตบริษัทเนี่ย นอกเหนือจากจำนวนเรื่องของ campus ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ที่นนทบุรีที่ระยองนะครับนี่คือข้อแรกเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของไอ้ตัว นักเรียนก็เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ แต่นักเรียนเพิ่มขึ้นเนี่ยที่เขาอยากเน้นย้ำก็คือเรื่องของไอ้ distribution นะครับ จากปัจจุบันเนี่ยปี 2015 เมื่อก่อนเนี่ย นักเรียนที่อายุน้อยๆเนี่ยจะเป็นฐานส่วนใหญ่นะครับ แต่เขาบอกว่าพอไตรมาส 1เนี่ยจะเห็นว่านักเรียนเนี่ยชั้นกลางๆเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นกว่านะครับ เพราะจริงๆโรงเรียนนานาชาติเนี่ยยิ่งชั้นสูงขึ้นเนี่ย ค่าเทอมก็จะยิ่งแพงขึ้นนะครับผมเขาบอกว่าคือ demographic เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เรื่องที่ 2 คือ SISB จริงๆเนี่ยปัจจุบันอยู่ second tier นะครับของโรงเรียนนานาชาติ เขาบอกว่าเขาก็มี room ที่จะขึ้นราคาต่ออยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องของจำนวนนักเรียนนะครับ กับ financial performance เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆก็คือถ้าดูเนี่ยไตรมาสแรกก็คือกำไร 63.2 ล้านบาทนะครับ ปีที่แล้ว 70.6 นะครับ ก็จริงๆต้องรอดูมาเพราะตลาดมันอาจจะเพิ่งเอ้ย โรงเรียนมันเพิ่งเปิดนะครับโควิดเพิ่งหายไปนะครับ แต่เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย กำไรน่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไตรมาส 2ไตรมาส 3ไตรมาส 4เนี่ยอย่างนี้เขาเปิดให้เราดูกันมานะครับไตรมาส 2 3 4เนี่ยกำไรทุกไตรมาสน่าจะสูงขึ้นได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ส่วนเรื่องของตัว capacity เนี่ยปัจจุบันนะครับ capacity เขารับได้อยู่ทั้งหมด 4,675 นะครับ 4,675 แต่ว่ามีนักเรียนอยู่ทั้งหมดตอนนี้ เขา forecast สิ้นปี 2,750 ท่านนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะสูงขึ้นได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ส่วนปี 2023 เนี่ยนนทบุรีกับระยองเปิดเนี่ยนักเรียนน่าจะเต็มที่ 6,675 นะครับ เปิดรับได้ก็ต้องดูว่า แต่เขา forecast คือคนคงเรียนประมาณครึ่งนึงแหละ 3,000 กว่าคน 3,000 จนปี 2026 เนี่ย 4,200 กว่าคนนะครับผม ก็เป็นเรื่องของแผนแล้วก็ forecast เรื่องของ capacity ของ seat นะฮะที่นั่งของนักเรียน นะครับนี่ก็เป็นรูปนะที่สาขาธนบุรีนะครับเฟส2นะครับ เรื่องของการลงทุนนะครับ อาคารเรียนนะครับผม อาคารเรียนนะฮะห้องเรียนนะครับ theater นะครับสนามกีฬาต่างๆ นะครับ แล้วก็นี่ธนบุรีเฟส2เหมือนกันนะครับ เรื่องของที่จอดรถนะฮะ การเข้าออก stadium ต่างๆ นะครับผมของธนบุรี ส่วนนนทบุรีเนี่ยเขาบอกว่าลงทุนไปทั้งหมด 450 ล้านนะครับ น่าจะเปิดได้เนี่ย August นะครับ สิงหาคมปีหน้านะครับ 2023 นะครับ ก็เรื่องของ ceremony ต่างๆเนี่ยที่เขาเปิดอยู่ นะครับผม แล้วก็นนทบุรี campus เหมือนกันนะฮะ ที่เขา โชว์รูปให้เราดูนะครับ เริ่มเปิดแล้วนะครับผม ส่วนที่ระยองโปรเจกต์ก็วันที่ 16 ธันวาคมนะครับ เขาก็เคลียร์เรื่องของการซื้อดินซื้อพื้นที่ดินนะครับ จากบริษัทศุภาลัยนะครับ เพื่อเปิดเรื่องของแผนเขาบอกว่าจริงเนี่ยจะเริ่มเปิดได้ก็คือปีเดือนสิงหาคมปีหน้านะฮะ2023 นะครับ First Academic นะครับผมเรื่องของไอตัวโรงเรียน SISB โรงเรียนนานาชาติที่ จังหวัดระยอง นะครับนี่คือรูปนะครับ นานาชาติจังหวัดระยองนะครับ 24.5 ไร่นะครับ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยต้องเคลียร์ว่าราคาของเขาเนี่ยสู้ได้นะฮะ SISB ราคาไม่ได้แพงแล้วเขาเป็นเรื่องของได้ global benchmarking นะครับของมาตรฐานต่างๆเนี่ย Cambridge Assessment นะครับต่างๆเนี่ยเขาบอกจริงๆไม่ต้องกังวลนะฮะ SISB เนี่ยบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทย แต่ว่า มาตรฐานระดับโลกนะครับ แล้วก็ค่าเทอม ก็สู้ได้นะครับ ไม่ได้แพงมากนะครับผม นะครับแล้วก็บอกว่าจริงๆ market share SISB ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ3%นะฮะ3%ของทั้งหมดนะครับ3%ของทั้งหมดเนาะมีกลุ่มแรก North Angela เนี่ย 3.5%นะครับ Shoebury 2.3%แล้วก็ Cognita 1.7%นะครับผม จากจำนวนนักเรียนนะครับ ส่วน Offer Class เนี่ยเขาบอกว่าโอ้ success มากนะครับ ได้นักเรียนจบไปมปลายเนี่ยได้รับ เรียกได้รับการ offer จากมหาลัยต่างๆเนี่ยทั่วโลกนะครับผม เวียดนาม ออสเตรเลีย ไต้หวัน ญี่ปุ่น ฮ่องกง จีนนะครับ ประเทศไทย แคนาดา สหรัฐอเมริกานะครับ UK นะครับ เบลเยียมนะครับ แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับผมเขาโชว์ให้เราดูมานะก็เนี่ยเขาก็มีรูปน้องๆนะครับแต่ขออนุญาตปิดชื่อปิดหน้านะครับ มีน้องท่านหนึ่งนะครับ โอ้ได้รับ offer ทั้ง University of Bath นะครับ Imperial College นะครับ มหิดลนะครับ Massachusetts Lowell นะครับ Iowa นะครับ UCL จุฬานะครับ RIT UMass นะครับ Dartmouth นะครับผม น้องท่านนี้ก็ Cambridge นะครับห้องแล้วก็ University of Hong Kong นะครับ แล้วก็ Warwick แล้วก็ UCL นะครับ แล้วก็ท่านนี้เหมือนกันนะครับ ซิดนีย์เมลเบิร์นโทรอนโตชิงหัว จุฬา Imperial College London นะครับ University of Hong Kong นะครับ ก็มีอีกหลายท่านเหมือนกันนะครับ ได้ offer มหาลัยเยอะมากนะครับ นี่คือโรงเรียนเขาพยายามสร้าง credential นะครับ เรื่องของความสำเร็จของนักเรียนปัจจุบันนะครับ ที่จบไปแล้วก็กำลังเข้ามหาวิทยาลัย นะครับผม ส่วนเรื่องของการโปรโมทโรงเรียนเขาบอกว่าเขาก็พยายามนะครับ อย่าง virtual event เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย พยายามมี virtual event ต่างๆ เพื่อให้ทำความเข้าใจนะครับ เรื่องของหลักสูตรนะครับ ทั้งเรื่องของสิงคโปร์ UK IB นะครับ curriculum นะครับ เรื่องการเรียนของภาษาอังกฤษนะครับ คณิตศาสตร์ แล้วก็ science นะครับ แล้วก็เรื่องของ A level แล้วก็ IB เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร นะครับผมอ่ะคุยเรื่องของโรงเรียนมาเยอะแล้ว นะครับ บริษัทมหาชนก็ต้องอยู่ได้ด้วยของผลกำไรนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผลกำไรของบริษัทเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็เขาบอกว่าไตรมาส 1เนี่ยกำไรนะครับ 63 ล้านนะครับ น้อยกว่าปีที่แล้ว 10%นะฮะ7ที่อยู่ 70.6 ล้านนะครับ ไตรมาส 4 ก็ 26 ล้านนะครับ ก็กำไรไม่ได้ ยังไม่ได้หรูหราเท่าไหร่เนาะนะครับ เข้าใจว่าฐานอาจจะต่างกัน แล้วก็นักเรียนยังน้อยกว่าปีที่แล้วอยู่นิดนึงนะฮะ นะครับ ส่วนเขาให้ดูเรื่องของ quarterly financial performance นะครับ ก็ชัดเจนเนาะ ดูไอ้ตัว net profit เนี่ย ปีปกติเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆแหละนะครับ ถ้าสังเกตก็คือ 18 19 เนี่ย มี 2021 ชะงักเรื่องของโควิดนะครับ 22 ก็เริ่มกลับมานะครับผม นะครับ แล้วก็ financial position เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย shareholder equity ยังสูงขึ้นยังดูดีอยู่นะครับ 2,000 กว่าล้านนะครับ D to E ratio debt to equity ratio เนี่ยก็ 0.6 เท่านะครับ ถ้า interest bearing debt ก็คือ หนี้จริงๆนะครับที่เสียดอกเบี้ยเนี่ยต่อทุนก็แค่ 0.2 เท่านะครับ บริษัทต้องบอกว่า healthy มากนะครับ healthy มาก นะครับผมอ่ะ คุยกันเยอะแล้วมาดูว่าราคาตอนนี้เป็นอย่างไร แล้วก็นักวิเคราะห์ว่าอย่างไรบ้างครับ ก็หุ้น SISB นะครับจำกัดมหาชนเนี่ยปิดเมื่อวันศุกร์นะครับที่ผ่านมา 24 มิถุนายนเนี่ย 11.7 บาทนะครับ เพราะปีนี้ขึ้นมาแล้ว 24.47%นะครับ โอ้ ใครมีอยู่ในต้นปลายปีก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ผลตอบแทนเงินปันผลก็คือ 0.85%นะครับ PE ตอนนี้สูงถือว่าสูงนะ 54.6 เท่านะครับผม ก็ถ้าดูจริงๆเขาบอกว่านักวิเคราะห์เนี่ยมีโบรกเกอร์ cover อยู่ 5 เจ้านะครับ 4 เจ้าให้ซื้อนะครับ 1 เจ้าให้โฮไว้นะไม่มีใครแนะนำขายนะครับผม ราคาเฉลี่ยที่แนะนำก็คือ 14.95 บาทนะครับ สูงสุดก็คือ 15.5 นะครับ10ต่ำสุดคือ 14.3 ยังไงทั้งราคาสูงสุด ราคาเฉลี่ยและราคาต่ำสุดก็สูงกว่าราคาปิดเมื่อวานเนาะ11จุดเมื่อวันศุกร์นะครับ 11.7 บาท นะครับ SISB ก็วันนี้เราคุยกันจบแล้วนะครับ หัวข้อมารู้จักบริษัทกันราคาตอนนี้เป็นอย่างไรนักวิเคราะห์ว่าอย่างไรนะครับผม ก็เน้นย้ำนะครับวิดีโอชุดนี้เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนนะครับ หรือชี้นำใดๆทั้งสิ้น ผู้ฟังต้องกลับไปทบทวนข้อมูลกันเอง มั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ YouTube Channel แล้วก็ Facebook มั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับผม episode ที่ 62 ครับ เมืองเปิดแล้วหุ้น SISB ว่าอย่างไรจบในคลิปเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ